ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกจัดจ้านรับตรุษจีนใส่กี่เพ้าเว้าแหวกรอรับอั่งเปาเป็นนางเอกซุปตาที่มีเชื้อสายจีนอีกหนึ่งคนสำหรับใบเฟิร์น พิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์อย่างล่าสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนหรือที่เรียกว่าเทศกาลตรุษจีนงานนี้สาวใบเฟิร์นก็ไม่พลาดที่จะแปลงโฉมตนเองเป็นอาหมวยอินเตอร์ใส่กี่เพ้าสุดแซ่บสีแดงที่ทั้งเว้าและแหวกบอกเลยว่าแซ่บเวอร์สำหรับใบเฟิร์น พิมพ์ชนกเคยได้รับรางวัลนาฏราชสาขานักแสดงดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องหลงไฟและได้รับรางวัลนาฏราชสาขานักแสดงนำยอดเยี่ยมจากละครเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวเมื่อพ.ศ. สองห้าหกสามด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ